เปิดเป็น Message of Love Oracle Deck นะ เป็น Twin Flame Separation นะ แล้วก็ไพ่นะสรุปได้สำหรับได้เป็น Missed Opportunity นะเขาบอกว่า I didn't act when I should have นะ ก็คือเขาบอกว่า เออฉันไม่ได้ทำอะไรนะ ทั้งที่ฉันควรจะทำนะ ฉันหรือผมหรืออะไรก็ได้นะ แทนตัวนะทีนี้แต่ไพ่นะมา สิบสองใบนะ จากซ้ายบนนะ ก็จะมีเป็น forgiveness นะ ก็คือเขาบอกว่า I'm struggling to get over the past นะ เขาบอกว่า เอ่อ ยกโทษนะ เขาเหมือนอยากสารภาพบาปนะ สารภาพผิดกับคุณนะ เขาบอกว่าเขาอยากที่จะก้าวข้ามผ่านอดีตไปนะ get over นะ unfinished business นะ we still have things to resolve and discuss นะ ก็คือเขาบอกว่าเขาคิดว่ามันยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขและต้องคุยกับคุณนะ เขาบอกว่าเรายังมีเรื่องต้องคุยกันนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามัน unfinished business นะ เหมือนมันยังไม่จบนะ เรื่องของเรามันยังไม่จบสำหรับเขาที่คิดนะ guilty นะ guilty นี่ก็คือ I feel pain from the damage I have caused นะ ก็คือความผิดนะ เขาบอกว่าเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดนะ จากการทำลายที่มันเป็นผลมาจากที่เขาทำไปแล้วนะ commitment นะเขาบอก I want you to be a part of my future นะเขาบอกว่าผมนะต้องการให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของผมนะหรือของฉันก็ได้นะ Com conversation นะเขาบอก I want to call you and hear your voice นะเขาอยากที่จะโทรหาคุณแล้วก็ได้ยินเสียงคุณเพื่อที่จะคุยนะ อาจจะอดีตเคยคุยกันนะบ่อยหรือเปล่านะ Gossip นะก็ยังนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแคร์คำซุบซิบนินทานะเขาบอก I'm afraid what other people นะ will think นะเขายังแคร์สังคมนะว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงนะ ในเรื่องของคุณกับเขานะอาจจะมีความแตกต่างกันนะคู่ทวินเฟลมอายุห่างกันมากๆนะ Daydreaming นะ I am always longing for you นะก็ฝันกลางวันนะเขาบอกว่าเรายังนึกถึงเรื่องเธอเสมอนะหรือว่าผมก็ได้นะในช่วงที่เขาแบบว่างๆนะกลางวันนะฝันกลางวันนั่นเองนะ unsatisfied นะก็ไม่ค่อยพอใจก็ยังไม่ได้โอเคในตอนนี้นะเขาบอก I wasn't happy the way things I เอ่อ the things were going นะเขาบอกว่าเอ่อผมไม่มีความสุขเลยนะในตอนนี้กับสิ่งที่มันกำลังเป็นไปนะแสดงว่าตอนนี้เขาไม่มีความสุขนะถึงได้ยังมานั่งนึกถึงคุณอยู่นะก็คือ ยังคิดว่าไม่จบนะ ก็ยังอยากที่จะแก้ไขมาเคลียร์นะแล้วก็ยังอยากให้คุณยกโทษด้วยนะแล้วก็ยังอยากได้ commitment ยังอยากให้คุณอยู่ในอนาคตเขานะแต่ว่าใดๆคือเขาแคร์คำนินทานะอันตรงนี้เป็นประเด็นหลักนะอย่างอื่นก็ดูมันจะไม่ได้มีอะไรมากนะแล้วก็ hope นะก็คือ I haven't given up on us yet นะเขายังมีความหวังนะเรื่องของเรานะก็คือเขาบอกว่าเขาไม่เคยที่จะเลิกล้มเรื่องของเราเลยนะ yet คือเลยนะ value นะคุณค่านะเขาบอกว่า we have too many differences นะเขาคิดว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันมากเกินไปนะด้วยเรื่องฐานะทางการเงินด้วยก็ได้นะ อ่า shadow side นะเขาบอกว่า you made me realize my flaw นะเขาบอกคุณทำให้เขานะ ได้เห็นถึงมุมมืดนะ เวลาอยู่คนเดียวก็ได้นะทำให้เขาเห็นนะ ความผิดพลาดชัดเจนขึ้นนะ Unexpected outcome นะ สิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดนะว่ามันจะเกิดขึ้นนะ things didn't go the way I planned นะ สิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะ เขาไม่ได้เป็นสิ่งที่เขากะเกณฑ์หรือ plan ไว้เลยนะว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็ใบนี้นะก็คือ missed opportunity นะเขาคิดว่าโอกาสนะ มันคงจะหมดหรือพลาดไปแล้วนะ แต่ว่าเขาก็ยังหวังอยู่นะ เพราะว่าเขายังมีความหวังอยู่และยังอยากได้ commitment ทั้งที่รู้สึกว่าหมดโอกาสนะก็หลายสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะรวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ